มันมีเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกผิดมาโดยตลอดอะไรเงี้ยเราเดินออกมาแล้วเราให้สัมภาษณ์สื่อเราไม่ได้ปกป้องเขาเท่าที่ควร
อ่า อ่า อืม
อืม
ดีเจต้นหอมปาดน้ำตาขอโทษแทค ภรัณยูกลางรายการแฉบอกตอนนั้นใจร้อนเกินไป ทำเอาแฟนคลับรุ้นเมื่อดีเจต้นหอมศกุนตลาได้โพสต์ร่ายยาวว่าหมอดูแนะนำให้ออกรายการแฉอีกครั้งให้ขายครีมแต่ครั้งนี้ต้องเป็นคนที่ดวงสมพงษ์กันไปถ่ายในรายการด้วยนั่นก็คืออดีตคนรักแทค ภรัณยูโดยก่อนหน้านี้ดีเจต้นหอมมีการโพสต์แบบโยนหินถามทางไปว่าหมอดูให้เขียนชื่อในกระดาษเป็นชื่อทพรยสตันสามวิแฮชแท็กเอารักเก่าที่บ้านเกิดสิบปีไม่เคยเจอไม่คุยกันงานยากละกูนิงก็พ่อเดี๋ยวว่ากันและในวันนี้รายการแฉต้นหอมก็ได้มาออกรายการและขายครีมจริงๆพร้อมบอกมดดำว่าไม่เจอกับแท็กมาเกือบสิบปีในช่วงหนึ่งมดดำได้ถามสองคนว่ามีอะไรจะพูดไหมหรือติดค้างอะไรกันหรือเปล่าแท็กได้ตอบว่าเราได้พูดกันไปหมดแล้วไม่มีอะไรค้างคาไม่มีอะไรเสียดายแต่วันนี้ที่มาก็คือดีใจที่ได้มาเจอกันเราจะได้ไม่ต้องแบบว่าหอมมาแท็กมาคราวนี้เราสามารถเจอกันได้ทักทายกันได้เป็นเรื่องปกติแล้วในส่วนของต้นหอมต้นหอมพูดและปาดน้ำตาว่ามีอยู่หนึ่งเรื่องที่เรารู้สึกผิดตลอดนั่นก็คือวันที่เราเดินออกมาวันที่เราได้สัมภาษณ์สื่อเราไม่ได้ปกป้องเขาเท่าที่ควรหอมก็รู้สึกว่าค้างคาในใจถ้ามีโอกาสหอมก็อยากขอโทษเพราะตอนนั้นสัมภาษณ์ด้วยอารมณ์หอมอารมณ์ร้อนไปนิดหนึ่งนี่ก็ติดค้างในใจถ้ามันเคลียร์ได้ก็อยากจะปลดล็อกและอยากจะบอกว่าขอโทษแท็กได้พูดต่อว่าไม่ได้โทษเขาเลยไม่มีอะไรอคติกับเขาไม่ได้ว่าอะไรเลยผมรู้ว่าช่วงนั้นเป็นอะไรที่ต่างคนต่างร้อนต่างใส่กันหมดตอนนั้นผมโดนหนักขนาดไหนผมรับได้อยู่แล้วผมเป็นผู้ชายสบายๆต้นหอมพูดต่อว่าอยากปลดล็อกถ้าวันหนึ่งเราเป็นอะไรไปเรามีใครที่ยังติดค้างหรือเปล่าเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นที่รู้สึกว่าเราควรขอโทษเขาเพราะเวลาที่ผ่านมาเพราะก็ผ่านเวลามานานแล้วและอีกอย่างไม่อยากเป็นศัตรูกับใครจนแท็กต้องตอบต่อว่าตอนนั้นผมก็ไม่ดีด้วยแหละมีคนอื่นเยอะเรียกได้ว่าต้นหอมและแท็กได้ปลดล็อกกันไปที่เรียบร้อยแล้วและเป็นเพื่อนในวงการที่ดีด้วยกันแล้วนะคะฝากติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
คอยพูดตอนท้ายว่าบอก
คือคือสิบปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยคือเราตั้งแต่เราเราเราพูดไปหมดแล้วพี่ได้ เราพูดไปหมดแล้ว แต่วันนี้ที่มาเนี่ยคือดีใจที่ได้มาเจอกัน
อืม
ดีใจที่อ่ะได้มาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
คือวัน วันที่เราเดินออกมา แล้วเราให้สัมภาษณ์สื่อเราไม่ได้ปกป้องเขาเท่าที่ควร
อืม
ค้างในใจตรงนี้นิดนึงแล้วแบบถ้ามีโอกาสผมก็แบบ เอออยากขอโทษแค่นั้นเอง
นั่นแหละแท็ก
ร้อนไปอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกแบบเออมันมันมีเรื่องนึงที่รู้สึกติดค้างในใจแล้วก็แบบ
ถูก
ถ้ามันเคลียร์ได้หรือปลดล็อกได้ก็อยากบอกว่าเออขอโทษอะไร
เออ